โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเว็บ เอ ดับเบิลยู แปด นะครับ วันนี้เราจะมาปั่นสล็อตของค่าย pp นะครับทุกคนครับ เราก็จะมาดูเกมที่เราจะเล่นกันเลยนะครับทุกคน โอ้แค่เลื่อนแค่นี้ก็เกมเยอะมากเลยนะครับทุกคนครับ โอ้ผมขอดูไปเรื่อยทุกคนว่าเกมไหนที่เราจะจะอยากเล่น ผมขอเล่นเป็นเกมผู้หญิงนะทุกคนนะนี่เกมตรงกลางนะทุกคนนะ อ่ากดเลย โอเคมาแล้วนะทุกคนนะวันนี้เรามากับทุน หนึ่งพัน บาทนะทุกคนนะก็เบสเราก็จะไม่ปั๊มนะทุกคนเอาหกสิบบาทเนี่ยทุกคน มาทุกคนออโต้ร้อยรอบไปเลยทุกคน ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับเป็นกลุ่มไลน์สล็อตนะครับสามารถพูดคุยกันได้นะครับทุกคน เว็บ เอ ดับเบิลยู แปด ก็มีโปรโมชั่นฝากห้าร้อยรับห้าร้อยนะทุกคนนะ มาทุกคนโอ้โหมาแล้วทุกคน โอ้โหรอบนี้ ได้เก้าร้อยทุกคน มาเรื่อยๆยาวๆไปทุกคนนะ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ โอ้โหทุกคนมาแล้วทุกคน เข้า free spin นะครับทุกคนโอ้ผมขอเลือกห้า free spin ดีกว่าทุกคนนะสิบ win นะทุกคน เพราะว่าน่าจะได้ได้เยอะกว่าถึงรอบหมุนจะน้อยนะทุกคนนะ มา รอบแรกทุกคน สามร้อยนะทุกคนนะ มาต่อไปเลย รอบนี้ทุกคนยังไงครับ อืมพันสี่ทุกคนรอบนี้พันสี่นะครับ มาต่อไปทุกคน เดี๋ยวยาวไปเลยครับ โอ้โหรอบนี้ไม่ได้ทุกคน ยังเหลืออีกนะครับทุกคนยังเหลืออีก โอ้รอบนี้ ได้กี่ร้อยวะเนี่ย ทุกคนรอบสุดท้ายละ เราจะได้เท่าไหร่อ่ะ อืม free spin รอบนี้เราได้ พันเก้านะทุกคนนะโอ้โห สามพันทุกคน ไปต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ ถ้าเราหยุดตอนนี้ก็กำไร สองพัน กว่านะคนแต่เราจะไปต่อเลยนะทุกคนนะ ก็ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะทุกคนนะ โอ้ได้สี่ร้อยทุกคน มาเรื่อยๆเลยนะครับ อือหือ งั้นทุกคนรอบนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ พันสองทุกคนนะโอ้โห มาผมขอพอที่แค่นี้ดีกว่าทุกคน ก็กำไรเราประมาณ สองพันหกร้อย นะทุกคนนะโอ้แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมขอพอเพียงแค่นี้นะทุกคนนะบ๊ายบายครับ